คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์รับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์มาณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงมหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณอารีสาธารานนท์จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรานันท์พิรุณรัตน์และครอบครัว สร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรานันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
กายภายนอกหมายถึงผู้ถูกรู้ กายภายในคืออาตาปีสัมปชานโนสติมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป กายภายนอกนามเวทนานามใดนามหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็เหมือนกันนะครับ อาตาปีสัมปชานโนสติมาเป็นกายภายใน เป็นผู้รู้ ส่วนรูปนั่ง เป็นกายภายนอก เป็นผู้ถูกรู้ ดูนาม ภายในก็จะเห็นว่าอัตตาปีสัมปชาโนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดู กายภายนอกคืออารมณ์อารมณ์มันเป็นกายภายนอกนะฮะ ฉะนั้นรูปนั่งอยู่นั่นแหละคือกายภายนอก ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งภายในภายนอกล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตรงนี้ทั้งกายภายในทั้งกายภายนอกก็ล้วนมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่กายของคนอื่น กายภายในนั้นหมายถึงผู้ทำกรรมฐานคืออาตาปีสัพพชาโนสติมา กายภายนอกหมายถึงอารมณ์ปัจจุบันที่กำลังปรากฏอยู่ไม่ใช่ของนอกตัวหรอกครับ ทุกอย่างอยู่ในนั้นคืออารมณ์กับผู้รู้อารมณ์ ฟังแล้วเหนื่อยไหมฮะ ฟังแล้วเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยหรอกแต่คนพูดเลยครับ เออ แทนที่จะมาถามว่าพูดแล้วเหนื่อยไหม <laughs> พูดก็เหนื่อยสิผมก็เลยเห็นว่าท่านเห็นนั่งใช่ ผมเลยต้องถามว่าฟังแล้วเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยหรอกใช่ไหมแต่พูดนะสิครับเหนื่อย <laughs> เพราะอะไรครับ พูดแล้วก็พูดอีกใช่ไหมท่านทั้งหลายก็ฟังแล้วก็ต้องฟังอีกเข้าใจแล้วก็ต้องเข้าใจอีกไม่เข้าใจก็ต้องพยายามให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ท่านที่เพิ่งมาใหม่ พูดอะไรก็ไม่รู้มันจะจบสักทีมันจะเปลี่ยนเรื่องสักทีเนี่ย นี่กาย <laughs> กายภายในกายภายนอกก็หมดไปเท่าไหร่แล้ว นะนี่เวทนาอีกแล้ว อ้าวนี่เวทนาอีกแล้ว เหมือนกันนะฮะแต่มันไม่เหมือนกัน เพราะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นมีรูปเป็นอารมณ์ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นมีนามเวทนาเป็นอารมณ์จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็มีจิตนามจิตเป็นอารมณ์ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็มีทั้งรูปและทั้งนามเป็นอารมณ์ อ่ะ ตกลง สุขก็ไม่ใช่เราสุข แต่เป็นสุขเวทนา ที่กำลังปรากฏอยู่ ทุกข์ก็ไม่ใช่เราทุกข์ แต่เป็น ทุกขเวทนา นะทุกเวทนา ไม่ใช่เรา อุเบกขาคือเฉยๆก็ไม่ใช่เรา เฉยๆไม่ใช่เราเฉยๆแต่เป็นนามอุเบกขา ฉะนั้นสุขทุกข์อุเบกขาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นอารมณ์ ถามว่าเป็นอารมณ์ของใคร เป็นอารมณ์ของอาตาปี เป็นอารมณ์ของสัมปชาโนเป็นอารมณ์ของสติมาครับ นะฮะ ทำกรรมฐานเนี่ย ตัวกรรมฐานคืออาตาปีสัมปชาโนสติมา ตัวถูกทำคืออารมณ์ปัจจุบันที่กำลังปรากฏอยู่ นั่นผู้ทำคืออาตาปีสัมปชาโนสติมาผู้ถูกทำคืออารมณ์ รูปก็ได้นามก็ได้ ฉะนั้นในขณะนี้เราพูดถึงนามเวทนาเป็นอารมณ์ นะแต่นามเวทนาเนี่ยเป็นอารมณ์ อาตาปีสัมปชโนสติมาสามประการเนี่ยเป็นตัวกรรมฐานคือเป็นผู้รู้ รู้สุข นั่นคือนาม สุขก็เป็นนาม รู้ทุกข์ผู้รู้ก็เป็นนามอารมณ์ก็เป็นนาม รู้เฉยๆผู้รู้ก็เป็นนามอารมณ์ที่ถูกรู้ก็เป็นนามคือนามอุเบกขา ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่อกำจัดอภิชฌา และโทมนัส อภิชฌาและโทมนัสในที่ไหนครับในโลก ในโลกที่นี้หมายถึงในขันธ์ห้าในรูปหรือในนาม อ้าว พอเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ ยังไม่จบหรอกครับรีบตอบเถอะครับ <laughs> รีบตอบเถอะครับยังไม่จบแล้วนะฮะ เอาตกลง เป้าหมายเดียวกันนะฮะ ดูรูปเป้าหมายเดียวกันนะเพื่อกำจัดอภิชฌาและโทมนัส ดูนามเวทนาก็เพื่อกำจัดอภิชฌาและโทมนัสใครเป็นผู้ดูครับ อาตาปีสัมปชาโนสติมาเป็นผู้ดูนะฮะ อารมณ์เป็นผู้ถูกดูแล้วอารมณ์นั้นต้องเป็น ปัจจุบันอารมณ์ นั้นการตามรู้ปัจจุบันอารมณ์อยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับเรียกว่าภาวนามยปัญญาจนกว่าจะเกิดญาณ นะจนกว่าจะเกิดญาณนะครับ ต่อไปครับ นะฮะ ต่อไปพระเจ้าอธิบายเรื่อง มีธัมมะ เป็นที่พึ่งมีมีธัมมะเป็นเกาะมีธัมมะเป็นที่พึ่ง ในยามมีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาหรือตามรู้ ธัมมะ นะ ตามรู้ธรรมในที่หมายถึงธัมมะนะ ตามรู้ธรรมในธรรม อยู่ มีความอ้าจิต ข้ามจิตไปแล้วใช่ไหมฮะ ข้ามจิตไปแล้ว ตกลงฮะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาหรือตามรู้จิตในจิตอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติสามอย่างนะฮะเพื่ออะไรฮะกำจัดอภิชฌาและโทมนัส กำจัดที่ไหนคะในโลก เสียได้ในโลกในที่นี้หมายถึงขันธโลกอันประกอบไปด้วยรูปกับนาม ตอนนี้จิตในจิตเป็นไง จิตมีทั้งหมดสิบหกข้อ ยังไม่นำมากล่าวแล้วนะฮะจิตมีทั้งหมดสิบหกข้อ จิตใดจิตหนึ่งกำลังปรากฏอยู่นี่ครับ เช่นกำลังโกรธอยู่ หรือกำลังอยากได้อยู่ อันนี้ จิตอย่างใดจิตอย่างหนึ่งที่กำลังปรากฏอยู่นี่คือการตามรู้ว่าในขณะโกรธอยู่นี่ใครโกรธ นามโทสะโกรธอยู่ ขณะยินดีติดใจในขณะนี้นามอะไรนามโลภะกำลังปรากฏอยู่นั่นความโกรธก็ไม่ใช่เราโกรธ ความยินดีติดใจก็ไม่ใช่เรา เป็นนามจิต นามจิตนะฮะต้องบ่งชัดลงไปว่านามจิต ไม่ใช่นามเวทนา นามเวทนาก็อย่างหนึ่งนามจิตก็อย่างหนึ่ง อันนี้เราต้องศึกษารายละเอียดของนาม ทั้งหมดมีสิบหกอย่าง ศึกษารายละเอียดของเวทนามีทั้งหมดมีเก้าอย่าง เอาสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ และก็ตามรู้ ว่านี่เป็นนามจิตอะไร นามโทสะหรือนามโลภะหรือนามโมหะนะ เพื่อ กำจัดอภิชฌาและ โทมนัสผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับ ว่ากำจัดอภิชฌาโทมนัสด้วยทำอย่างไร เอาละด้วยอาตาปีสัพพชาโนสติมานั่นแหละ นะฮะ แต่ด้วยเหตุที่ว่าอาตาปีสัพพชาโนสติมานั้นเป็นผู้รู้ อารมณ์เป็นผู้ถูกรู้ครับ และนะรู้ความเป็นจริงของอารมณ์อวิชชาก็เกิดไม่ได้ เมื่ออวิชชาเกิดไม่ได้ความเพ่งเล็งอยากได้ก็เกิดไม่ได้ ความโกรธความไม่พอใจก็เกิดไม่ได้ดังนั้นการกำจัดอภิชฌาและโทมนัสก็คือ มีอารมณ์รู้ปัจจุบันอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมานะรู้อารมณ์ปัจจุบันนั้นอยู่ รู้อารมณ์นั้นเป็นรูปหรืออารมณ์นั้นเป็นนามก็ตามอวิชชาเกิดไม่ได้อวิชชาเกิดไม่ได้นะครับได้ชื่อว่ากำจัดอภิชฌาและโทมนัส ในโลกก็คือในขันธ์ห้าในรูปนามนะครับเมื่อปัญญาไปรู้ความเป็นจริงของรูปเมื่อปัญญาไปรู้ความเป็นจริงของนามเสีย อวิชชาก็เกิดไม่ได้ เพราะไปรู้ความจริงของรูปของนามอวิชชาเกิดไม่ได้นั่นแหละครับได้ชื่อว่ากำจัดอภิชฌากำจัดโทมนัส คือไม่ต้องกำจัดอะไรหรอกอภิชฌาโทมนัสนะ ทำให้อวิชชาเกิดไม่ได้ก็ได้ชื่อมีผลต้องอย่างทันทีครับ เข้าใจไหมครับ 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 แสดงว่าใกล้เข้าใจแล้วนะฮะ ยิ้มตามๆกันแล้วก็แสดงว่าเออใกล้จะเข้าใจแล้ว เอาเข้าใจแล้วดูต่อไปครับ นะฮะดูต่อไปครับ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพระพุทธเจ้าตรัส นะ ที่ใต้ต้นมะตุลานึกออกแล้วไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ชื่อต้นมะตุลาเขาวงเล็บไปว่าต้นมะตุลานี่ก็คือต้นดอกลำโพง ซึ่งไม่เหมือนบ้านเราต้นดอกลำโพงต้นนี้เดียวนะฮะ แต่ของเขานั้น รัศมีถึงเจ็ดกริด โอ้บริเวณกว้างขวางมากฮะ เอาตกลงผู้เจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็น หมายถึงตามรู้ธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ เอามาดูก่อนว่า เห็นธรรมในธรรมเห็นอะไร นะฮะคือธรรมในธรรมเนี่ยถ้าเราเรียนมหาสติปัฏฐานก็จะพบว่า มันมีธรรมะอยู่ห้าหมวด นั่นคือขันธ์ห้า อายตนะสิบสองเนี่ย นามรูปก็คือขันธ์ห้า อายตนะสิบสองก็คือขันธ์ห้า นะธาตุสิบแปดก็คือขันธ์ห้า นะ ล้วนเป็นขันธ์ห้าตนะอิริยาบถสี่ก็คือขันธ์ห้าเพราะนั้น ธัมมะ หรือธรรมานุปัสสนาในที่นี้หมายถึงรูปหรือนาม รูปสองอย่างเนี่ยรูปนาม มันเป็นอารมณ์ของปัญญาอย่างละเอียด ผู้มีปัญญามากจะเข้าใจชัดแต่ถ้าเราเรียนรูปรู้รูปนามซะแม้เห็นก็มีอยู่สองรูปนามเห็น รูปนามได้ยินรูปนามรู้กลิ่นรูปนามรู้รสรูปนามรู้การกระทบมีรูปกับนามเท่านั้น อันนี้เป็นอารมณ์ของธรรมานุปัสสนา เช่นเมื่อมีการเห็นเกิดขึ้น ก็กำหนดรู้ว่านามเห็น นามเห็น การรู้ว่านามเห็นนี่คือเป็นธรรมานุปัสสนาครับ เห็นอะไรครับเห็นรูปารมณ์ นี่เราไม่กำหนดที่รูปารมณ์กำหนดที่นามเพราะ นามเป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิดของกิเลส คืออวิชชา เพราะไปเข้าใจนามเห็นว่าเป็นเราเห็น ฉะนั้นกิเลสอาศัยที่ตรงไหนปัญญาไปกำหนดรู้ความเป็นจริงที่ตรงนั้นครับ ปัญญาไปกำหนดรู้ความเป็นจริงที่ตรงนั้น ฉะนั้น ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ นะอาตาปีสัมปชาโนสติมาสามอย่างเนี่ยไปกำหนดรู้ทั้งรูปทั้งนาม ที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่ก็แสดงว่า พูดถึงรูป ก็รู้ไปถึงนาม พูดถึงนามก็รู้ไปถึงรูปนี่แหละครับเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เช่นนั่งอยู่ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งรูปนั่งนี่แหละเป็นรูปรู้ว่าเป็นรูปนั่งเนี่ยเป็นนามอันนี้เป็นธรรมานุปัสสนานะ รู้ทั้งรูปทั้งนามอ่ะ ถ้ารู้รูปอย่างเดียวเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานถ้ารู้สองอย่างเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานครับ ในเวลาปฏิบัติในกายานุปัสสนาเนี่ยจึงให้รู้แต่รูปอย่างเดียวไม่ต้องไปรู้นามด้วยเพราะปัญญาเรายังน้อย เอารูปอย่างเดียวก่อนถ้าปัญญามีมากแล้ว ก็ทางรูปทางนามก็ได้เพราะนั่งนี่ก็คือรูปรู้ว่านั่งนี่ก็คือนาม ทั้งรูปทั้งนามนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเห็นไหมครับ เป็นธรรมานุปัสสนาครับ อะไรเป็นตัวกำหนดอาตาปีสัมปชาโนสติมานะฮะ รูปกับนามนั่นเป็นตัวถูกกำหนด เพื่ออะไรครับเพื่อกำจัดอภิชฌาและโทมนัส อภิชฌาโทมนัสนี่ก็คือรากของอภิชฌาและโทมนัสก็คืออวิชชา เมื่อรู้ความเป็นอยู่เมื่อรู้ความเป็นจริงอยู่อภิชฌาก็เกิดไม่ได้โทมนัสก็เกิดไม่ได้ ในไหนอะในรูปกับนามนั่นแหละ นะเอาตกลง พระพุทธเจ้า นะฮะพระเจ้าตรัสสรุปเลยว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แหละ เรียกว่า ผู้มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง มีธัมมะเป็นเกาะมีธัมมะเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ เรากำลังพูดถึง สองประโยค รวมกันเป็นหนึ่งประเด็นเดียวนะฮะ ฉะนั้น ความหมายของคำว่ามีตนเป็นเกาะกำบัง มีตนเป็นที่พึ่งอย่ามีที่เป็นที่อย่ามีที่อื่นเป็นที่พึ่งอยู่เลยกับคำว่ามีธัมมะ เป็นเกาะกำบังมีธัมมะเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เลยอันนี้มีความหมายเหมือนกัน ตนหมายถึงธัมมะ ตนเนี่ยหมายถึงธัมมะ ฉะนั้นตนเป็นที่ตนเป็นเกาะกำบังหมายถึงว่ามีธัมมะเป็นเกาะกำบัง มีธัมมะเป็นที่พึ่ง เอาธัมมะเป็นเกาะกำบัง ดังนั้นธัมมะที่เป็นเกาะกำบังอย่างที่กล่าวมาแล้วคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อย่างใดอย่างหนึ่ง เกาะไว้ให้แน่น เกาะแล้วเป็นที่พึ่งได้ อย่ามีที่อย่ามีสิ่งอื่น เป็นเกาะกำบังอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เลย ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ได้ <coughs> เราก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้านะ แต่ส่วนมากจะเชื่อแต่ไม่ค่อยไว้ใจไงๆก็เอาไว้ก่อนดีกว่า <laughs> เออเขาว่าดีอ่ะ เออชูชกก็ชูชกก็เอาไปก่อนดีกว่า <laughs> ไอ้นั้นก็ เห็นไหมเวลา เวลาปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย จึงต้องมีองค์ธรรมประชุมกันด้วยถึงเจ็ดประการนะ ธรรมะเจ็ดหมวดนะฮะ หนึ่งมีสติปัฏฐาน เป็นอารมณ์ อย่างใดอย่างหนึ่งคือรูปหรือนาม สองมีความเพียรอยู่กับรูปนาม นะเพียรอยู่กับรูปนามมากขึ้นจริงใจคืออิทธิบาท นะทำสติให้เข้าถึงความเพียรทำความเพียรให้เข้าถึงอิทธิบาท ทำอิทธิบาทให้เข้าถึงอินทรีย์ ทำอินทรีย์ให้แก่กล้าเข้าถึงพละ ทำพละให้แก่กล้าเข้าถึงสัมโพชฌงค์สัมโพชฌงค์แก่กล้ามาลัยบรรลุเข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปดทันทีครับ รู้สึกว่าเมื่อวันวานนี้ก็ผมบอกกับสมาชิกเราที่ไปร่วมปฏิบัติ ทำไงก็มันไม่ได้นามรูปปริเฉทญาณสักทีหนึ่ง ไม่ได้ก็มีเหตุผลนะครับ จึงต้องเปิดเผยเหตุผลที่ไม่ได้นามรูปปริเฉทญาณสักทีเนี่ยเป็นเพราะอะไร อ๋อเป็นเพราะอะไร จะฟังไหม แต่มันนอกเรื่องนิดหนึ่งนะ แต่มันเกี่ยวในเรื่องเหมือนกันนะ เพราะถ้าเรายังไม่รู้ธรรมะที่เป็นที่เกาะกำบัง ไม่รู้ธรรมะที่เป็นที่พึ่ง ก็เสร็จนกเขา อ่าเสร็จนกเหยี่ยวเขานะ อ่ามันตามตะครุบไปได้ทันทีเลยนะ ฉะนั้น ก่อนที่จะไปรู้เรื่อง ในจักรวรรดินี่เบื้องต้นนะจักรวรรดิสูตรนะ เรียนธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสูตรเดียวก็ เข้าถึงมรรคผลนิพพานครับ เรียนจักรวรรดิสูตรสูตรเดียวก็เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ แต่ แต่ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระพุทธเจ้าโปรดปัญจวัคคีย์ เพื่อให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ในจักรวรรดิสูตรพระเจ้าโปรดชาวมาตุลานคร ทั้งสองส่วนเลย ส่วนของ วัตคามีกุศล ส่วนของวิวัตคามีกุศลที่เราพูดมาทั้งหมดนี้เป็นวิวัตคามีกุศล ฉะนั้นเมื่อเรายังไม่เข้าใจชัดในวัตคามีกุศล ก็แสดงว่า นะ ยังไม่มีที่เกาะกำบังที่มั่นคงนะฮะ ยังไม่มีที่เกาะกำบังที่มั่นคงนะฮะ แต่ถ้าเราเรียนเข้าใจและมั่นใจแล้วใช่แล้วนอกจากนี้แล้วไม่มีอะไรที่จะเป็นที่เกาะกำบัง เหมือนนก นกมูลขี้ไถ ถ้ายืนบนที่เกาะกำบังได้มาเลยมาเลย ใช่ไหม อ่านกเหยี่ยวเขาประมาทนะมึงประมาทกูแล้วเมื่อกี้กูจับมึง มึงคิดว่ามึงจะรอดจากกูได้หรือนะฮะ นกเหยี่ยวเขาเขามั่นใจในที่เกาะกำบังเขาใช่ไหมคะ เออไอ้นกขี้มูลไถ พูดผิด พูดผิดแล้วพูดใหม่พูดให้ถูกใช่ไหมใช่ไหม อืมการแก้ไขชีวิตพัฒนาชีวิตปรับปรุงชีวิตนั้น ทำผิดแล้วทำใหม่ทำให้มันถูก พูดผิดแล้วพูดใหม่พูดให้มันถูกคิดผิดแล้ว คิดใหม่คิดให้มันถูกนี่สูตรพัฒนาชีวิต นั้นเมื่อกี้พูดผิด ต้องพูดใหม่พูดให้มันถูก อ่านะนกมูลไถ นะไม่ใช่นกเหยี่ยวไถ <laughs> เอ่อ นกมูลไถเนี่ยเขามั่นใจนะครับว่าที่พึ่งเขา มั่นคงนะฮะ เออ พอเองมาหรือเขากระโดดแล้วเข้าสู่ <laughs> ไอ้นี่ไม่รู้ว่าว่ามันหลบไปที่แดนหรอเบรกก็ไม่อยู่แล้วนะครับมันลงมาแรงเต็มที่เลยนะครับอกกระแทก มูลขี้ไถตายคาที่ ได้ไหม แต่นกมูลไถนั้นรอดตายเพราะมีอะไรครับ มีเกาะกำบัง <laughs> มีเกาะกำบังเป็นที่พึ่งเป็นที่เกาะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่เกาะเป็นที่พึ่ง นกมูลไถเขายังมี อ่ามี มูลไถเป็นที่เกาะเป็นที่พึ่ง สาวกพระพุทธเจ้าก็ต้องมีกายเป็นที่เกาะเป็นที่พึ่งมีเวทนาเป็นที่เกาะเป็นที่กำบังมีจิตเป็นที่เกาะเป็นที่กำบังมีธัมมะเป็นที่เกาะเป็นที่กำบังเอาละเป็นที่เข้าใจนะครับ ประโยคสุดท้ายสำคัญมากเลยนะครับ ว่าครับ ประโยคสุดท้าย นะฮะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่กำบังนะครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์รับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์มาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนานพิรุณรัตน์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วในคืน วันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้เวลาหมด หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดี ขอความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่คุณอารีสาธารานนท์และท่านผู้ฟังทุกท่าน โดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย